ชอบผู้ชายเล่นดนตรีได้ไหม ได้ค่ะ เป็นค่ะสร้างบ้านได้เป็นค่ะชอบติดแบบว่าได้
เออ
เดี๋ยว
ติดแบบว่า
พอพอแล้ว
ตอนนี้สถานะของมึงมันคืออะไร
สถานะแบบว่าชีวิตแบบมีแฟนไหม
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะโหเลยแบงค์นะสมัยก่อนแดกเหล้าเหมือนเหมือนกรรมกรเลยอ่ะ
อืมปั้นจัน
ขอขยี้มันแรงๆเลย
ไอ้ปั้นก็บอกว่า แม่ถ้ายังไม่หายงอนอ่ะ
เออ
เดี๋ยวปั้นจันจะตีหัวตัวเองพัว แบบอาบกูบอกกับโอ๊ตตลอดเลยกูบอกว่าพอแล้วจริงๆ
เออ
ทำเยอะ
ไม่ได้บอกว่ารวยหรือจน
จะ
แต่มึงอ่ะเริ่มไม่ค่อยมีความสุขละ
และวันนี้นะคะโจทย์ของเรานะคะคุณฟอยเตรียมพร้อมแค่ไหนคะสำหรับวันนี้
วันนี้ผมพร้อมมากครับเพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะด้วยเมนูเนี่ยนะครับมันจะเป็นเมนูที่มีความเกี่ยวเนื่องกับชีวิตของเขา
ค่ะ และ เอ่อและวัตถุดิบของเราวันนี้นะคะนั่นก็คือ
เลยนะครับ และ นั่นก็คือเจ็บนี่ มีปูอัดนะครับผม
เมนูว่าเค็ม
คิมมารีซอสซัมจัง
เออ
ชื่อมาเหมาะเขาไหมนานแล้วไม่เป็นไรหรอกขำๆ
ไม่รู้เขายังไม่ได้เคยออกมาบอกเลยมึงกล้าถามเขาปะ
เขาเตรียมมาบอกนะว่าวันนี้มึงโดนแน่
ถ้ามันเล่นกูกูเล่นมันกลับค่ะความลับมันอยู่ตรงนี้อ่ะไป
คุณเอ๊ะเอ๊ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างมี
วัตถุดิบก็มีอย่างที่บอกไปปูอัด
มีปูอัดนะครับ
วุ้นเส้น
มีวุ้นเส้นนะฮะ
แล้วก็มีแครอท
แครอทฝานนะฮะ
แล้วก็น้ำมันงานู่นนี่นั่นผงปรุงรสต่างๆมึงเอาไปลวกก่อนระหว่างที่ฟอยมันทำมันทำลวกไปเดี๋ยวจะทำซอสใช่ป่ะซอสก็คือโคชูจังเกาหลีนะจ๊ะแล้วก็มีพริกน้ำมันงาแล้วก็มีงาขาวน้ำตาลทรายแล้วก็กระเทียมจ้ะ
เมื่อไหร่ลูกค้าจะเข้าอาหารน่ะอะไรเจ้าไหนก็ได้ช่วยมาเข้าให้ผมหน่อยผมจะได้ชื่นใจทำเหมือนทำงานน่ะ ลวกๆ น้ำมันงา น้ำตาลเกลือ
เออลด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  ไอ้ฟอยมึงเอา วุ้นเส้นใส่เออเออลดลดลดอีฟอยลดอีฟอยลดเอออีฟอยลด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 
ลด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 
ลดลดลด เป็นไง
ลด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 
อร่อยมากกูพูดเลยว่าอร่อยมาก อุ้ยดูดีมากอีฟอยเก่งๆอ่ะ ดีมากพูดเลย
เอาแล้วคุณผู้ชมและนี่ก็คือเมนูที่มีชื่อว่าคิมมารีซอสซัมจังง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 ัง
และของที่มึงได้กินอ่ะคือคิมมารีค่ะ
ตอนแหละละอันนี้มึงมึง
เรื่องจริงไอ้
จริงๆเหมือนเหมือน
มึงแกล้งแกล้งมึงชอบหรือเปล่า
กูไม่รู้ไอ้
พูดเถียงกันขอต้อนรับพิชญ์ กาไชย
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
กับเมนูที่อาจจะไม่รู้ว่ากระทบกระเทือนจิตใจหรือเปล่าคิมมารีซอสซัมจัง
และอายไข่ขี้หน้ามากทำให้เชฟมาสเตอร์เชฟ คิมมาลี
มึงไปทอดให้มันน้ำมันร้อนๆให้มันกรอบหน่อย
มันวางไว้นานแล้วมันยมแล้วอะ
โอ้โห โอ้โหคือมึงเอาวุ้นเส้นห่อสาหร่ายเหรอแล้วไปทอดเหรอไม่มีเนื้อสัตว์ให้กูกินหน่อยเหรอ
มีมีนี่อะไรวะกวาด
ปูอัดไง มันปูอัดมันไม่ใช่ปูป่ะวะเป็นเมนูวีแกน
มึงกินกินไว้ให้มันแบบ
พูดได้คำเดียวเลยว่า
คุยคุยต่อเลย
ไม่คอมเมนต์หน่อยเหรอ
อะไรอยู่
อะไรอยู่อ่ะกูเข้าเรื่องเลยเพราะกูอยากรู้มาก
ว่า
ตอนนี้สถานะของมึงมันคืออะไร
ตอนนี้เจ็บคอทำงานเยอะเหมือนกันช่วงนี้สถานะตอนนี้คือเหนื่อยเจ็บคอนิดหน่อย
เออ คุยอะไรกันวะเนี่ย
เออ
สถานะแบบว่าชีวิตแบบมีแฟนไหม
ไม่มีไม่มี
อานี่แหละนี่แหละนี่แหละแต่คราวนี้ไม่มีแฟน
อ่่า โอเคมันก็คือแค่นี้แหละก็คือไม่ม
เนี่ยแล้วเดี๋ยวีมึงก็ไปตัดแล้วมึงก็ไปใช้
หลอกถาม
รายการมึงจะได้มีคนดูไอ้เรื่องชอบทำอย่างนี้แหละอันนี้รายการออนไลน์รายการแรกคือรายการอะไรใช่กูป่ะ
ใช่ รถตู้อีเมส
อีเมส แล้วก็พอทำเสร็จแล้วไอ้พลอยโทรมาหาตอนนั้นทำไดเวอร์แล้วพลอยก็โทรมาบอกว่าขอเบอร์ไอ้ฝนหน่อยดิอยากทำหอวังซิส
เอ่อ
แวว
พอหอวังซิสเสร็จไอ้ตาโอ๊ตมาละเฮ้ยขอแจมจีบหนูหน่อยหน่อยดิ
โยนมา ไปจีบไป
เฮ้ย
ยาวเลยตอนนี้เป็นคุณละ
ก็ยาวเลย นี่เป็นท่านละ
เป็นท่านละ
ส่วนอีพีทอะ
เหมือนเดิมเลย
<laughs> ไม่ใช่กูบอกไปแล้วว่าพีทเนี่ยคือเป็นผู้ชายที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น
เออ
category ของแบบคนที่สมบูรณ์แบบ
เออ
แกต้องให้มัน
ถูกต้องเพียบพร้อมนะ
ชอบผู้ชายเล่นดนตรีได้ไหม ได้ค่ะ เป็นค่ะสร้างบ้านได้เป็นค่ะชอบติดไหนบ้างได้
เออ
เดี๋ยวพอพอแล้ว
ติดไหนบ้าง ตอนนี้มีคนใหม่ยัง
ไม่มี
ไม่มีคุยเลยเหรอเลยเหรอ
ไม่มีเลยไม่มีเลยเลยสาบานเลย
เขาโปรเจกต์เยอะเลย
ไม่เอางี้นะอีพีทอะเคยตอนที่โสดอะสนิทแบบแห้งเลยนะประมาณปีกว่า
ศูนย์เลย ไม่มีว่ะ
ปีกว่าตอนช่วงโควิดป่ะแล้วคือแบบ เรากันชอบ
เออ
ทุกคนยังว่างอยู่ก็ช่ำ
ดูแล้วก็แล้วก็ชอบ บ้านรางน้ำหรือบ้านนี้อันไหนบ่อยสุด
มาหลังน้ำดิอันนี้ก็ก็บ่อยแต่หลังๆกูไม่ค่อยให้แล้วไง
ทำไมวะ
ข้างล่างมันเดือดเกินอุ้ยอยู่ตัดออกนะ
จริงปะเนี่ย ได้ได้ได้มันมีใครรู้มึงต้องพูดชื่อ
ดู เดี๋ยวเขาดู
เขาไม่ดูเลยรายการชั้นต่ำเรากินเหล้าที่บ้านนี้จนข้างล่างคือทำไม
ไม่ใช่คือไอเราอะปกติอะเสียงมันก็แค่นี้อยู่แล้วต่อให้อยู่ในผับในบาร์เราก็จะเจ็บคอพูดไม่ดังแต่
เออ
บอสเฮียเบสแบงค์เจเนี่ยโอ้ฟังแต่โลโซเนาะ
ก็เพราะว่าฉันชอบเธอตั้งแต่แรกเจอ
โอ้โหไอ้มายืนบนโต๊ะอย่างเงี้ยตื่นเช้ามาเดินไปเอ็มพอเทียไปวิลล่าซื้อกระเช้าอันละสามพันซื้อมาสองอันขอโทษครับขอโทษครับตอน
จริงปะเนี่ย
คือเรารู้ตัวเลยใช่ไหม
วันแรกๆเลยอ่ะเออโอ้โหตื่นเช้ามา complain เละไปหมดเลย
ส่วนใหญ่เขาจะด่ายังไงวะ
เขาก็บอกว่าเมื่อคืนเสียงดังมากเลยนะคะนอนนอนไม่ได้เลย
แสดงว่ามันต้องหนักจริงๆปาร์ตี้
มันหนักมันหนักเป็นกูกูด่าแหละเอาจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันหนักมากมึง ยอมให้คนมาบ้านตลอด
ปปฏิเสธไม่ค่อยเป็นมึงรู้จักอยู่แล้วมึงก็รู้จักกู
ปฏิเสธไม่ได้ ก็อีอ่ะ มึงเข้าใจป่ะสมมติแบบว่าอีแปมอยู่ข้างล่างอี
อืม
มา
แปมบอกว่าท่านท่านห้องท่านวันนี้ยังไงเออได้ไปก็ได้
ต่อให้กูจะหนักมาแล้วแค่ไหนก็แล้วแต่
มาเลย
ก็กินได้
ว่างไหมได้มา
เพราะมันอยู่บ้านเราด้วยแหละเนาะห้องเขามันน่ากินน่าดื่มไงบรรยากาศมันดีไง
มึงเอางี้นะห้องอีพีนะมีเครื่องทำน้ำแข็งไม่พอมีเครื่องทำโซดาค่ะ
เออใช่ใช่ คืออาชีพเลยอ่ะห้องนี้คือสายปาร์ตี้โดยเฉพาะเลย
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วนะ
เคยหนักๆสุดนี่กี่วันติดกัน
เออเออเออ
ไม่เคยหนักสุดล่าล่าสุดเลย
เราบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้ว
วันก่อนมันเป็นวันวิสาขะป่ะหรือวันวันพระ
ที่เขาไม่ขายเหล้า
เออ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 
ที่เออที่มันไม่ไม่นานมาเนี่ยเมื่อสองสามอาทิตย์สองสามอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไอ้บอสอ่ะมันจัดวันเกิดที่โฮม
สองอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
เออ
พี่วันนี้เบาๆเพราะว่าเที่ยงคืนเลิกขายเหล้า
เออเออเออ
อ่
ร้านปิด
เออเออ
า
เที่ยงคืนโอเคเปิดไฟเลิกเดี๋ยวตำรวจมาแล้วโอเคเฮ้ยยักย้ายยักย้ายประมาณห้าสายอะ
โอเค
ต่อไหมครับ เปิดห้องไหมครับป๋าอยู่ไหน เดี๋ยวไปหานะ
แล้วกูตอบอะไรอ๋อได้ได้ก็ก็มาดินิดหน่อยนะนิดหน่อยนิดหน่อยยี่สิบห้าคนอยู่ในนั้นอะ
โอ้โห
อุ้ย
เอาดอระเบียงกูเป็นมีคนไปนั่งอยู่สามสี่คน
มันเปิดร้านเหล้าเลยอ่ะ
แล้วมึงไม่รู้จักด้วยหรอ
มีบางทีบางคนก็
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ใครวะ
มึงใครวะ
มึงจริง
มึงใครวะ
คนแปลกหน้ามากินเหล้าในบ้านเนี่ยเห
ๆยี่ห้าคนเลยหรอ
มันยี่สิบกว่าคนยี่สิบห้าคนถึงอะมึงมา
รอ
คือ
ขนาดนี้มึงไม่ต้องห้ามแล้วแหละ
ใจดี
ใจดีมากอ่ะ
แล้วคุณไม่กลัวของเหิงหายอะไรเงี้ยหรอใครก็ไม่รู้มา
ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
แล้วคือมันก็เป็นคนห่วงบ้านนะมันเป็นคนสะอาดมันเป็นคนแบบระเบียบวินัยมากนะแล้วมึงอย่างงี้มึงทำไง
มีวินัย
ก็คืนนั้นเลยน่าจะกลับแบบหกเจ็ดโมงอ่ะ
แบบโอ้โห
อุ้ย
ตื่นมาเที่ยงเหล้าเต็มโต๊ะ
บ้านเออ
กูดูกูดูวันละแม่บ้านมาอีกสองวันกูอยู่ไม่ได้วะกูเดินเก็บอีก ตังก็เสียเป็นหมื่นหมื่น
เออ
บ้านก็เสียเหล้าก็ของกูไฟก็ของกู
เออ นะเออทุกอย่างเลยอ่ะ
เอาแล้วไอ้พวกที่มายี่สิบกว่าคนไม่มีใคร
ตังก็ กู
ไม่มีใครซื้อเหล้าอะไรมาเลย
ไม่มีเอางี้พวกกูอ่ะเคยไปเล่นบ้านมันอ่ะแล้วมันอ่ะบอกพวกกูว่ามึงมึงมึงเดี๋ยวกูออกไปกินข้าวกับพ่อกูก่อนนะกระเทยก็เล่นแก้ผ้ากัน
ออกไปประมาณสองสองชั่วโมง
ออกไปนานมากมาทิ้งบ้านไปให้พวกกูอ่ะ
ก็คิดว่ากลับมาก็อาจจะนั่งกินเหล้ากันอยู่
เออ
เออ
กูก็กดรหัสเตเดี๋ยวกูเปิดมา เป็นภาพอ่ะแม่งเดินเดินกันอย่างเงี้ย
เดิน
เดินเรียงกันอ่ะสี่
แต่เป็น
เดิน
ห้าคน
สูตรเขานะ
แต่เป็นเรื่องว่า
อยู่อยู่เดินอยู่ในบ้านกู
ไม่ขอเขาด้วยนะ คิดว่าเขาไม่อยู่
นี่เลยกูเห็นปุ๊บกูอยู่สับ ทำอะไรกับบ้านกูเนี่ย
ฟินาเล่
ไม่เราเราก็รู้สึกว่าอีพีมึงมามาเป็นจัสตินบีเบอร์
อะไรกัน รอบพีลิม
ปรบมือใกล้ๆ
แล้วตอนนี้มึงทำอะไรบ้างเห็นบอกว่าทำบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะลงลงทุนกับ
จับอะไรก็แม่ง ดีอ่ะ
อสังหาเหรอ
ใช่คือเราจะพูดแต่อันที่เราทำธุรกิจแล้วมัน work เนาะไออันเจ๊งเราก็ไม่เคยเล่ากันอยู่แล้วแหละไอแบบ
เออ เราก็ไม่ได้เป็นเราไม่เล่าอยู่แล้ว
ฟาร์มหมูฟาร์มหมาเดี๋ยวครีม
เออ เออเออเออ
เด็กๆอะไรเงี้ย
เออเออ
หลังจากที่เราเคยลองมาเยอะเราก็จะทำแต่ทุกอย่างที่เราชอบจบ
อืม
เออแล้วมึงเรียน architect เหรอ
ไม่เรียนชอบแต่งบ้านก็หาเงินจากมันให้ได้คือทำหมู่บ้านแม่งเลย
มึงทำหมู่บ้าน
ก็เรา
หมู่บ้านที่ที่ลงคลิปที่มีบ้านตัวอย่างอยู่หลังแรกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนนี้คือขายหมดแล้วป่ะ
แม่ริม
ขายไปครึ่งหนึ่ง
ก็ไปซื้อได้โครงการอะไรนะ
The Wolf House
เอ อแล้วก็ที่มันทำเองของเป็นบ้านเก่าของแม่
The Wolf House
อันนี้จะจะเสร็จยังมึง
เออใช่ อันนี้ใกล้แล้วใกล้ใกล้หมดตัวแล้ว
เฮ้ย
อันนี้รับเหมาเองรับเหมาเองโทรหาช่างปูนฮัลโหลพี่มีแบบนะพี่ทำแบบนี้หน่อยทำได้ไหมคิดเท่าไหร่พี่ไม่ไม่ไม่พี่คิดแต่ค่าแรงเลยเดี๋ยวของซื้อให้ช่างปูนเสร็จแล้วต้องช่างประปาพี่มีเพื่อนเป็นช่างประปาปะโอ้ผมรับประปาด้วยพี่ไปซื้อมาเลย
แทงน้ำท่อแป๊บอะไรพี่คิดคิดค่าแรงมา
แต่ว่าบ้านแบบเนี้ย
ก็ถูกแต่มันช้า
ซึ่งจริงๆอ่ะมันจะต้องไม่ใช่มึงมันจะต้องเป็น
คนรับเหมาผู้รับเหมาซึ่งเขาจะรับเหมาแล้วเดี๋ยวเขาไปเหมาแล้วเขาบวกกูทุกอย่าง
เออเออ อืม
ของ กูเลยว่าอืมไม่ได้กูล็อก
อ๋อ ไม่ต้อง
เออ
เห็นไหมล่ะงก
ไม่เรารู้งานรู้งานรู้งานอยู่รู้งานอยู่รู้งานรู้เงินรีบ
เห็นไหมล่ะ แล้วเขาก็ทำมาบ่อยแล้วแต่ขาประจำของมันตอนนี้ก็คือเจเลอร์
ติดกูทุกวันเลย
เออเจเลอร์เป็นไรอ่ะมันรักอะไรมึงนักหนาวะ
เอาเอาเอาจริงๆนะ
เออ
พื้นเพอันนี้ไม่อาจจะไม่เคยเล่าให้ฟังที่ไหน
เออ
เหมือนกูกับเจเกือบจะเป็นญาติกัน
ฮะ
เกือบจะเป็นญาติ
คือ เจมีพ่อเนาะ
เออเจเจมีพ่อคนเดียว
ไม่ไม่ เรากำลังจะเล่าให้ฟังว่าเจมีพ่อใช่
เจมีพ่อคนเดียวค่ะ
ไอ้ศัพท์นี้
ใช่ครับเจมีพ่อลุงเจเคยแต่งงานกับป้ากู
เออ
เคย
คือพี่สาวพ่อกูกับพี่ชายพ่อเจ
เคยแต่งงานกัน
เคยแต่งงานกัน
อย่าบอกว่าเลิกกัน
ใช่แล้วก็เลิกกัน
เคยแต่งงานกันแล้วก็เลิก
ใช่
คือมึงกลับ
กัน
คือตอนตอนย่าย่าเจเพิ่งเสียประมาณปีที่แล้วที่ที่กูไปอ่ะกูไปปุ๊บแบบเจอป้ากูทุกวันเลย
เป็นญาติกัน แล้วมึงไม่งงหรอว่าทำไมป้า
ไม่ไม่ไม่งงเพราะตอนหลังรู้แล้วแล้วเจก็บอกว่าอืมเกิดเป็นญาติกันแล้วนะ เป็นญาติญาติญาติแล้วนะแล้ว
จริงปะเนี่ย
แต่หน้าก็มีความเขาเขาเหมือนกันนะหน้าตาใคร
ที่ที่ที่บ้านที่บ้านก็รู้รู้จักกัน
อ๋อแต่ป้ามึงเขาก็ไม่เคยพูดให้ฟังหรอ
ก็เพิ่งมารู้ตอนหลังนั่นแหละอยู่ดีป้ากูโทรมาแล้วแล้วเคยบอกว่าแบบฝากบอกกูให้ไปบอกเจว่าบอกพ่อรับโทรศัพท์หน่อยหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรสักอย่าง
อ๋อก็งงว่าอ้าวทำไม
เป็นแม่เสียไปเลยแล้วกูบอกว่า
แล้วทำไมกูจะต้องไปบอก
ทำไมป้า
ทำไม
ทำไม
ต้องไปบอกพ่อ
ทำไม
ต้องบอก
เจ
แล้ว
ทำไมป้าไม่บอกเลย
แล้วแล้วทำไมรู้จัก
เลย เออแล้ว
ตรงไหน
เออเออ
เขา
แล้วกูกับเจแล้วไปบอกพ่อ
ทำไมทำไมมันงง
เออ
กูก็เลยไปถามแม่ถามพ่ออะไรกัน
เออ
อ่าก็อ๋อโอเค
บางอ้อว่าเคยเคยแต่งงานกัน
เออมึงไปเจอมันได้ยังไงวะ
เทรน สมัยก่อนตอนกูเป็นแฟนพลอยไงแล้วก็แล้วกูไปเกาหลีบังเอิญมันก็ไม่รู้จะไปที่ไหนปีใหม่อ่ะ
เออ
ก็เลยเริ่มกินเหล้ากันดื่มกันโหเลยแบงค์นะสมัยก่อนเหล้าเหมือนเหมือนกรรมกรเลยอ่ะ
อืม
เอาจริงไอ้แบงค์เปิดตู้เย็นอย่างเงี้ยเปิดตู้โซจูอ่ะปึ๊บ วูบ
กรรมกรของจริงค่ะมึงอย่าบอกว่ามันกึกกึก
พ่อกินฮึบ กินฮึบเขาบอกว่าน่าน่าจะ
เป็นอะไร
train ได้อยู่
น่าจะเทรน
ถ้ามึงสิบแปดแล้วมึงได้ขนาดนี้นะ
อยู่ในสังกัด
เออ
แต่ว่ามึงน่าได้อยู่กูได้อยู่แล้วหลังจากนั้นก็เลย
เออ เออ
เออ
สนิทกันมา
เออไอแบงค์น่าจะสนิทมากกว่าป่ะ
ตอนตอนนี้ก็สนิทหมดแหละทั้งสองคนพอๆกันเลย
เออสนิทหมดละ
กันแล้วคุยกันรู้เรื่อง
เออเดี๋ยวมันงอนเดี๋ยวมันงอนไอพวกนี้ขี้งอน
เดี๋ยวมันงอนกันมาแล้วโทรไอ้แบงค์มาใช่เซ
เออ
ผมไม่มีบ้านเชียงใหม่แน่
อ๋อ
เป็นไอ้แบงค์
จริงงอนงอนงอน
เดียว
งอนเนี่ยงอนปั้นจัน
ขอขยี้มันแรงๆเลย
กูกูรู้จักไอ้ปั้นก่อนเข้า อาร์ เอส
เออ
ตั้งแต่ร้าน บี วาย
เออ
เปิดเพลงเก่าอย่างเดียวเลยกูก็ไปทุกวันเลยแล้วกูก็ไปก็เจอไอ้ปั้นเจอไอ้เปอร์
เออ เออ
แล้วทุกคนอ่ะไม่มีใครพูดถึงเรื่องการเป็นดาราเลยเว้ยกูก็ยังกูยังไม่ได้เป็นไอ้ปั้นยังไม่ได้เป็น
เลยเหรอ ไม่ได้บอกว่ามึงกูกำลังจะมีอัลบั้ม
เออใช่
ไม่ได้บอก
คือหมายถึงว่า
กูกำลังจะกูตอนนี้กูถ่ายหนังอยู่กูเลยโกน
กูกำลัง จะอยู่เออ
รู้ว่าคนนี้เป็นใครรู้ว่าคนนี้เป็นใครกินเหล้าด้วยกันเฉย
หัว จนไอ้เปอร์หนังออกอุ้ยเปอร์เล่นหนังเหรอ
เอ
ดัง
เจ๋ง
เออ
เจ๋งจากที่นั่นแหละ
เออ
ก็เลยเข้าไอเอสป้ามันทำเฮียเนี่ย
จริงปะเนี่ย
ไปเจอไปเจอที่นู่น
เออ นั่งอยู่โซฟาอยู่ข้างๆกูนั่งรอ
จริงเหรอ
เออ
คืนนี้ต่อกินต่อปะล่ะอย่างนี้เลย
เออ
จริงเหรอ
อย่างนี้เลย
แล้วเวลาไปแบบอีป้านเขาถ่ายหาเรื่องไงเขาต่อยทุกวันเลย
สมัยก่อนแบบมันชอบแบบไม่ให้เพื่อนทะเลาะกันถ้าเพื่อนทะเลาะกันมันต่อยหน้าตัวเองก่อนเลย
ต่อยหน้าตัวเอง
เออ
เพื่อ
มึง
มันต่อยนั่นอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเฮ้ยมึงอย่าทะเลาะ
แต่มันปั้นจ่ามันคิดอะไรประหลาดประหลาดเหมือนกันนะ
มึง
อยากต่อยใช่ไหมเอานี่กูต่อยก่อนเลยแล้วกันโอ้เรื่องเราไหลสบายใจนะมึงสบายใจนะอย่างนี้
ได้ เออพัง จริง
จริงปะเนี่ย
จริง
ไม่เมา
มา
แล้วก็อันนี้ที่มันที่มันเอาขวดตีหัวมัน
ตีหัวตัวเองเหรอแต่อันนั้นกูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะแต่เรื่องมันดังทั้งไอเอสร้องเพลงเสร็จก็ไปผับบาร์
เออ เออ เออ
มันก็เต้นเพลงไอชินอ่ะมันก็ยืนเต้น
ฉันโกหก
หกเธอ
เรื่อยๆเรื่อย
เธอไอ้จริงๆเออเออเออ
อายไม่จริงมันก็เต้นอยู่คนเดียวอ่ะ
ๆเรื่อยๆเรื่อยๆไป
เออ
มันคงมีคนหมั่นนะพวกเจ้าถิ่นเขาหมั่นนะวิ่งมาแล้วแบบมันก็ตีหัวโป๊ะ
โป๊ะ
ไอ้พันอุ้ยเจ็บไอ้พันหันหลังไปภาพที่เห็นคือผู้ชายสะพายเป้แจนสปอร์ตวิ่งออกไปนู่นละไอ้พันมันกำลังจะตามไม่ทันละอ่ะถ้าเกิดเป็นเราเราในหัวก็คือเดินออกไปหาเดินออกไปหา
เออ มองใช่ไหม
เอาไปหาแบบไอ้
เอาไปหาไอ้
เออ
ใครเห็น
ใคร
เออ
ดูกล้องอะไรเงี้ย
ใครวะ
เออเออ
ไอ้พันมันคิดในหัวว่าลุคเนี้ยไม่น่าใช่คนที่ตั้งใจจะตีกูต้องถูกจ้างมาอีกทีนึง
ไอ้ มึงคิดได้อีกเหรอ
ว่า แต่ว่าคนที่จ้างมันอะต้องอยู่ในร้านไม่อยู่คนเว้ย
layer
ตีแตกตีเว้ยพัว เลือดอาบอย่างนี้เลย
เฮ้ยมันน่าไปทำเป็นซิทคอมเหมือนกันนะ
มึง
เหมือนกันนะไอ้ปั้นเนี่ย
มึงไอ้ปั้นเป็นอย่างงี้
เฮ้ยแต่แม่งมันดีว่ะ
มัน
ไม่ใช่รอบเดียวด้วย
มีอีกครั้งหนึ่งด้วย
ตีหัวเราสองรอบไงปั้นอย่าโกหกกูนะ
เออไม่โกรธหรอก
เดี๋ยวตอนมึงมามึงค่อยเล่า
เออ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 เดี๋ยวนี้มันโอเคแล้ว
เดี๋ยวนี้มันดีแล้วเดี๋ยวนี้มันโอเคแล้วเป็นคนดีแล้ว
มันเรื่องแบบ
มันนานแล้ว
ยี่สิบปีแล้วมั้งเออ
เออเออเออ
ยังไง
ไปสักมา
มันลายเสือ
ลายเสือเกิดปีเสือ
เออ
เออ
มันก็ไปบอกแม่ว่าเนี่ยปั้นจันสักมา
เออ
โอ้แม่งอนเลยแม่สายแม่เราอะแบบ
แม่เขาเรียบร้อยเออ
เออทำไมอ่ะ
โบราณนะเขาแบบ
เออเออ
เออเป็นรอย
อย่าไปสักนะอะไรเงี้ยเออเขาก็
เออเออเออ
โกรธงอนไม่คุยกับไอ้ปั้นไอ้ปั้นต้องไปงานเลี้ยงงานแต่งงานกับแม่นั่นแหละไอ้ปั้นก็บอกว่า แม่ถ้ายังไม่หายงอนอะ
เออ
เดี๋ยวปั้นจันจะตีหัวตัวเอง
เออ
ที่หัวหินที่หัวหินที่หัวหินแม่งก็เดินเข้าไป เบียร์ริมหาดเดินไปริมหาด
เออใส่ย้อมก่อน
โอ้ยเมาไม่ไปกินแล้วเป็นเททิ้งมันถึงเวลาแล้วพูดไปแล้วมันคืนคำไม่ได้
เออ
แม่งนั่งยองเลย
โบ
โพ โดนฐานโดนฐานโอ้ย โดนฐานก็เลื่อนไปตรงกลางๆโบ๊ะเบาๆแตกแล้วเลือดมันไหลเยอะแม่งรีบอย่างนี้เลยวิ่งไปหา
ข้อดอง เออ
แม่
แม่เลย
กลัวแม่ไม่เห็นซีน
เดิน
กลัวแม่ไม่ได้ซีนแต่มันบ้าจริงๆนะ
นะ
มันบ้ามันบ้ามันบ้า
บ้าจริงบ้านจันเจอหลายแมตช์แล้ว
อีปั้นอีปั้นมันเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้มันแบบไม่ค่อยไม่ค่อยกินแล้ว
เออ ดีขึ้นนะ
ใช่มันติดก๊อฟไง
ก๊อฟ
จะเป็นให้ได้เลยดิ
จะไปได้เลยใครก็ปั้นมั้ง
ปั้นจาน
แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งผู้หญิงอะไอ้พลอยปะ
พี่ว่าพี่เป็นคนแรกที่บอกไอ้พลอยได้ตอนตั้งแต่ตอนที่ไอ้พลอยยังไม่รู้เลยว่าเวลามึงเมามึงเสียงแหบพลอย
หรอ
พลอยบอกว่าไม่จริงเนี่ยคำว่าไม่จริงมึงแหบเลยพลอยสมัยก่อนถามถามพลอยก็ได้แบบ
เออแล้วมันจะเป็นอะไรอะ
ไม่แล้วประเด็น ไม่เราอยากรู้ว่า
คือมึงให้
เออแล้วมันจะเป็นอะไรอะ
ว่าประเด็นคือแล้วทำไมเขาเสียงแหบแล้วเราคือเราไม่อยากให้เขาแหบหรือว่า
ไม่ใช่คือมันมันเป็นสิ่งที่
เตือน
ดีเทคได้ว่ามึงเมาแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ว่าแบบเฮ้ยไม่ชอบเลยเวลาเสียงแหบหรือว่า
อ๋อเปล่าสิ่งว่าที่
แค่แค่บอก
แป๊บนึงนะคนเลยไม่ชอบเพื่อนเสียงแหบ
ที่มัน
ไม่ ฉันไม่รู้ก็แบบเฮ้ยสมมติเวลาคบกันแล้วแบบเฮ้ย
มึงประสาทเหรอยีดอก
สมมติเห็นแฟนตัวเองเสียงแหบตอนเมาแบบแล้วไงวะ
หมายหมายถึงว่าอ๋อโอเค
มันเป็นเป็น
แค่บอก
ถึงจุด
อาการที่ฟ้องเป็นอาการที่ฟ้อง
อ่า
ถึงจุดแล้วว่ามึงเมา
เออ
แต่มันเลิศนะมันแบบมันเป็นเพื่อนกันได้ทุกคนเลยนะ
กูบอกตาโอ๊ตตลอดเลยกูบอกว่าพอแล้ว
เออ
จริงๆ
ทำเยอะ
คือเวลาแบบเวลานั่งกันสองคนอะกูจะบอกแล้วพี่โอ๊ตพอพอแล้วไม่ได้บอกว่ารวยหรือจน
จะ
แต่มึงอะเริ่มไม่ค่อยมีความสุขละมันต้องมีวันที่มึงไอ้นั่งแดกเหล้ากันแบบถอดเสื้อโยนอะไรอย่างเงี้ยบ้างแล้วแต่มันหายไปหมดแล้วไง
มีมีที่ต้องแบบว่า
ถอดหัวถอดหัวโขนออกแล้วก็เป็นตัว
เออ
มีที่ต้องแบบว่าฮัลโหลอีฝนไปบ้านเนี่ยนะแล้วไปกันเลยอย่างเงี้ย
เอง
อ่าใช่
เดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้คือยุ่งมาก
เออ
พรุ่งนี้ไม่ได้ว่ะพรุ่งนี้
ทำงาน
ยุ่ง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 
มีงานว่ะโอ้ยพรุ่งนี้กูสองงานว่ะแต่จะบอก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 เสมอแต่แล้วแล้วแล้วแต่คน
อันนี้ก็ แล้วแต่คนแล้วแต่คน
อันนี้คือความคิดเห็นส่วนส่วนตัวแล้วแล้วแล้วแต่คนคือ
ครับ ครับ
เพราะไอ้นี่มันก็เป็น life balance นะ
เออเพราะเขา
อีผิด
balance ที่สุด
เพราะเขาก็ปาร์ตี้ยับแล้วก็แล้วก็ธุรกิจดีมากไม่ว่าควรจะปาร์ตี้กินเหล้าเนี่ยนะไม่ทำงานทำการนี่เขาสุดๆเลย
มึงมึง
คือมีความถ้ามีความสุขถือว่าโอเคละ
เนี่ยผมชอบมุมมองนี้เขา
อันเนี้ย ก็นี่ไงก็ถึงบอกไงว่า
จบสวยหรอ
เลิศใช่ปะล่ะเป็นไงเลิศเลิศเลิศปะ
เออ อ่าแล้วนี่คือพิชญ์ กาไชย อ่านะวันนี้ก็
ไม่ต้องไปกินเหล้าบ้านห้องมันแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวกูหาเดี๋ยวกูหา
เดี๋ยวมันโดนด่าอย่างนี้
หาห้องใหม่
แก๊งเพื่อนเธอแก๊งเพื่อนเธอที่ไปเดินแบบแฟชั่นโชว์ที่บ้านเขาอะ
ไม่มี
เดี๋ยวนี้เป็นดาราหมดแล้ว
อ่า
กันนะ
สมัยก่อนอีนิวถ่ายเธอหลังทุ่มจะขับรถจากราชบุรีตอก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 มา
เอ อ
นี่นิวเหรอนี่นิวเหรอ
เออ
มึงเอาจริงๆนะ
ตัวจริงว่ะ
รายการกู
เอาจริงๆนะคนที่อยู่ใน
รายการกู
ในในแก๊งเทยหลังทุ่มอะดังหมดเลย
ใช่
กาชัยปั้นค่ะ
เอ
เออ
อ
เออ
เออ
ขอบคุณสถานที่นะครับทูบมิวสิกบาร์เมเจอร์รัชโยธินขอบคุณนะครับขอบคุณพี่กาชัยด้วยคร
ครับเจอกันจ้า
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ
มา เอ
เออคุณก็รู้
อ
หลังๆเนี่ยกูกูส่งงานไปนะเพื่อนกูแบบเฮ้ยกูอยากได้ฝนว่ะกูบอกเลยนะมึงรอได้เลยมึงได้นั่งท้องแน่เพราะไอ้ฝนมันขี้เกียจอะไร มึงกาถ่ายวันนึงตั้งแปดเทปไม่
เออจริง หลังๆคือมีแต่
ไม่ทำแล้วนะ
เอะอ่ะรับ
รายการนั่งคุยนะ
ไม่ทำแล้วนะงานเดินอะ
เอะ เอะท้องเลิกเลย
งานเดินไม่ทำแล้วเหนื่อย
ไม่มีหรอก ไปต่างจังหวัดไปเล่นกับคนข้างนอกไม่มีหรอก
ไม่มีใครเขาทำเลย
มึงแล้วเดี๋ยวมันซ้ำมันมันทุกรายการที่มึงทำอะเหมือนกันหมดเลย
ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับในช่อง One Playground นะครับหรือว่า
เลยเหรอ
ถ้าอยากจะดูคลิปเต็มต้องยังไงครับคุณฝน
ตรงนี้มั้งอีกตรงพูดอยู่
ตรงนี้เลยนะครับ
เหมือนพิธีกรรายการของของ
พูดอยู่ทุก
เชิญเลยครับรายการเด็ก
ของการ์ตูนเหมือนกันนะ
เออรายการเด็กรายการเด็กอะ
ไง เชิญนะครับ
รายการเด็กอะเผื่อเผื่อน้อนๆดูน้อนน้อน
ตรงนี้เลยครับ นอนๆครับ
น้อนน้อน
ไอ้เต้าทั้งหลายครับกดตรงนี้เลยนะครับ
น้อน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 
นอนๆครับ